นอกจากจะมีกะลอจีแล้วยังมีขนมนะฮะนี่คนจันทร์ต้องนี่ ขนมตะไล ฝากถึงคุณโจโฉ
มันหอมเลย ผมตั้งชื่อเลย ขนมถ้วยยางเยอะ
ขนมถ้วยยางเยอะแต่วันนี้ <laughs> วันนี้ไม่มียางเพราะว่าสามารถเปิดกินได้เลยนี่ครับขนมตะไล โอ้ หน้าเนียนนะหน้าเนียนใช้ได้นะเนี่ย คนทำคือคนเดิมคุณพี่ทหารที่ทอดกะลอจี มาดูเนื้อข้างในครับ โอ้ใบเตยใช่ไหมฮะ ดูชั้นดูชั้น เดี๋ยวนี่นี่นี่ เนื้อแน่นมาก หน้าเค็มนิดๆกำลังดีแต่ตัวเนื้อเนี่ยแน่น อันนี้จะหวานน้อยนะหวานน้อย คู่ละเท่าไหร่ ถ้วยละหกบาทคู่ละสิบสอง
ใช่ครับ
อ๋อโอเค ส่วนใหญ่ที่ร้านจะเป็นใบเตยอันนี้แบบไม่ไม่ได้ใส่ถ้วยแกะแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้ขายเป็นกล่องกล่องเท่าไหร่ฮะ
สามสิบบาทครับ
สามสิบบาท อืม อืม ดีครับ นุ่มๆเนียนๆไม่หวานมากมีเค็มเล็กน้อย นะครับเนื้อแน่นมากนะฮะอ่ะ